ถ้าเลือกได้อย่างเดียวค่ะอยากเป็นคนที่หัวหน้ารักหรือเป็นคนที่เพื่อนร่วมงานรัก
หัวหน้าเพราะว่าเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดีอาจจะทำให้เราอยู่ไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีหัวหน้าที่ไม่ดีเราจะอยู่ไม่ได้เลยคือ แม้ว่าเพื่อนร่วมงานจะเป็นสภาพแวดล้อมอะค่ะแต่ว่าหัวหน้าก็ยังเป็นส่วนสำคัญในตอนนั้นนะคะในณตำแหน่งนั้นอะไรเงี้ยคิดว่าหัวหน้าแต่ว่าแนนคิดว่าไง
อืม คือแอบยากอะคือมันก็สำคัญทั้งสองอะเอาแบบเว็บแรกแบบถามปุ๊บตอบปั๊บอะคือเพื่อนร่วมงานเพราะมันรู้สึกว่าบางทีเราทำงานกับเพื่อนร่วมงานมากกว่าที่เราจะไปโดยตรงกับหัวหน้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่แบบอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนเราไปกินข้าวกับเพื่อนเราไปอะไรเงี้ยแต่เราจะมีโอกาสที่เราได้เจอหัวหน้าน้อย
เพื่อนร่วมงาน อ่าอ่า ใช่ใช่ อืม
มากหรือใกล้ชิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแรกๆอะอาจจะเป็นแบบเพื่อนร่วมงานแต่พอมันทำงานไปเรื่อยๆอะเราก็คงอยากให้งานที่เราทำสิ่งที่เราทำกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามอะให้มัน outstanding ในสายตาของหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราก็ค่อยให้มันปรับไปเรื่อยๆดีกว่าไม่อยากเทคฟัง <laughs> สักอันหนึ่ง
แต่เพื่อนร่วมงานก็ยังดีอยู่นะคะความจริงเพื่อนร่วมงานเป็นคำตอบแรกเสมอแหละแต่ว่าชีวิตเราจะอยู่ได้หรือไม่ได้อะมันอยู่ที่หัวหน้างาน
จริง อืม อืมอืมอืม มัน ถูกใช่ค่ะก็อยากให้เขา support เราด้วยนะ
อืม
ขอสองได้ไหมอะแต่ถ้าเลือกได้จริงๆอะ อยากให้เพื่อนมากกว่า เพื่อนทำให้เราอยู่รอด แล้วก็ระบายกับเขาได้ด้วย
ถ้าเป็นไปได้เราไม่ต้องเลือกเราเลือกทั้งสองอย่างได้ เพราะว่าหัวหน้าก็สำคัญ เพื่อนร่วมงานก็สำคัญมากเหมือนกัน เพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวันนะเนาะวันหนึ่งบางทีมากกว่า 8 ชั่วโมงด้วยซ้ำถ้าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ toxic มันก็ไม่ดีกับเราทั้งในแง่ของใจในแง่ของการทำงานด้วยแบบนี้ค่ะ ถ้า balance ทุกอย่างให้มันอยู่ในความที่มัน balance ที่มันดีพอๆกันมันน่าจะดีที่สุดเลย